วันนี้ก็พาเพื่อนๆผู้รับชมมาชมดอกไม้ที่มีสีสันสวยงดงามสวยเกินคำบรรยายดูนะคะ เพื่อนๆหลากหลายสีกับต้นไม้ดอกไม้นะคะ ดูค่ะฤดูฝนเข้ามาดอกไม้ก็สวยงดงามกับบรรยากาศที่สวยงามทำให้ต้นไม้สวยงามนะคะ ดูค่ะ ดูภาพดอกไม้ต้นไม้แล้วก็สบายหูสบายตาสบายใจ ยายเป็นคนชอบดอกไม้ ยายบ้าต้นไม้ก็เลยได้แต่ภาพดอกไม้ต้นไม้ มาฝากเพื่อนๆผู้รับชม ยายไม่มีความรู้ด้านอื่นนะคะ ยายก็เอาแต่ภาพดอกไม้ต้นไม้มาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ สวยงดงามกับดอกไม้ต้นไม้นะคะ ดูค่ะ สีสันสวยงดงามดูค่ะ สวยจริงๆนะคะ เพื่อนๆถามว่ายาย ยายดอกไม้ต้นไม้ยาย ดอกสีส้มที่ยายลงหลายวันที่แล้วนะชื่ออะไร เพื่อนเขาก็ถามยายก็เอาดอกไม้วิดีโอ ดอกสีส้มเหลืองมาฝากนะคะ ดูค่ะ ชื่อดอกป๊อปปี้ค่ะ เป็นดอกไม้วันทหารผ่านศึกนะคะ ดูนะคะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ เป็นวันทหารผ่านศึก ดอกไม้ต้นนี้ก็ชื่อดอกป๊อปปี้ แต่ดอกสีม่วงยายลืมชื่อนะคะ เดี๋ยวยายจะหาชื่อมาให้ค่ะ ยายลืมชื่อดอกสีม่วงนะคะ ดูค่ะ ยายก็ถ่ายรูปวนกลับไปกลับมาด้านหน้าด้านหลัง ให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของดอกไม้ดอกป๊อปปี้นะคะ มีหลากหลายสี แต่ที่ยายถ่ายรูปมาก็มีแค่สีส้มอมเหลืองนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ สีส้มอมเหลือง สวยงดงามกับบรรยากาศดอกไม้ต้นไม้ใบไม้ สีสันสวยสดใสงดงามกับบรรยากาศที่ได้ชมนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ ธรรมชาติสร้างสีสันให้เราได้ชม ชื่นชมกับดอกไม้ต้นไม้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณคนที่ปลูกต้นไม้ให้เราได้ชื่นชมนะคะ ดูค่ะ ทำให้ยายได้คลิปวิดีโอมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมความสวยงาม ทำให้ได้รู้จักกับต้นไม้ชื่อแบบนั้นแบบนี้ดูนะคะ เพื่อนๆ สวยงามกับธรรมชาติที่สร้างสีสันสดใสสดสวยให้เราได้ชื่นชมนะคะ ดูค่ะ ดอกป๊อปปี้ก็มีสีเหลือง สีส้ม สีแดงค่ะ เพื่อนๆมีหลากหลายสี แต่ยายก็ได้ภาพมาสีเดียวได้ให้เพื่อนๆได้รับชม ชมภาพชมบรรยากาศสีสันของดอกไม้ต้นไม้นะคะ ดูค่ะ ดอกไม้สีสันสวยงาม ดูค่ะ เพื่อนๆสวยจริงๆนะคะ ดอกไม้ดูค่ะ ยายเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆผู้รับชมได้ชมภาพบรรยากาศของดอกป๊อปปี้นะคะ ดอกป๊อปปี้ วันทหารผ่านศึกเป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ เขาก็ขายดอกไม้ดอกป๊อปปี้ ดูนะคะ ยายก็เอาภาพมาฝากนะคะเพื่อนๆ ชมภาพที่สวยงดงามกับดอกป๊อปปี้ที่มีสีสันสวยจริงๆนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ ยายก็หลงใหลในสวนดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามค่ะ เพื่อนๆขอบคุณนะคะ